ทดสอบการตัดเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นลวดความร้อนครับ ตอนนี้กำลังตัด แผ่นละ หนึ่ง หนึ่งเซนคูณหนึ่งเซน ครับ กำลังหัดใช้โปรแกรมอยู่ โอเคครับ โอเคครับวันนี้แก้ตัวใหม่นะ หลังจากที่ยัง ตัดแล้วขาดอยู่ตอนนี้ก็คือมาดูแล้วน่าจะแก้ไขได้แล้วล่ะ นะครับ ชิ้นงาน <coughs> วันนี้น่าจะเต็มตัว <laughs> เอายิงเลเซอร์แล้วครับวันนี้ ดูซิว่าเนื้องานออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ความคมของชิ้นงานนะครับ ระดับนาโนเมตรเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยละ เดี๋ยวลองดึงออกมาดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ <coughs> อ่าออกยังไงดี ดันออกมาแล้วกัน อุ้ย คมชัดลึกครับ ชัดระดับนาโนเมตรเลยเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะ ทำเครื่องบินแล้วนะครับตอนนี้เข้าใจละนะครับ ละเอียดมากๆเลยครับ โอเคครับผม ตัวนี้เป็นตัวลำ ปีกกระลำ <laughs> ยังยังไม่ค่อยเก่ง ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม ที่ทำเมื่อกี้ ครับ ตัวลำอันนี้ก็ลอง ขนาดลองขนาดเล็กๆดูก่อนครับ ใช้ได้อยู่ครับ ครับช่วงนี้ว่างๆงานก็เนี่ยเลยครับ มาทำตัว ซี เอ็น ซี ครับเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็วันนี้ปริ้นเป็นโลโก้ร้าน ครับ โอเคมาดูกันว่างานออกมาเป็นยังไงครับ เอาละ ครับ นี่งานละเอียดจริงๆ โอเคครับผม ครับเรียกได้ว่างานเข้าเลยครับช่วงนี้ ก็ งานตัดนี่เพียบเลยนะครับ โอเคนี่เป็นการตัด ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันยืดหยุ่นนะครับมันจะไม่กรอบ แล้วก็ สามารถที่จะ เอามาต่อกันได้แบบนี้นะครับถ้าเกิด งานของเราเนี่ยมันมี ความยาวนะครับก็ ตัดเป็นคำๆแล้วก็มาต่อกัน ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ตัวเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ที่ทำจาก เครื่องปริ้นนะครับอันนี้จะใช้ พวกซากเครื่องปริ้นแต่ว่าต้องเป็นพวกเครื่องปริ้นที่ใช้ มอเตอร์ประเภท stepping motor นะครับ เอาละมาดูการทำงานของมัน โอเคครับตัวนี้ก็ผลงานนะครับการตัดนะตัวนี้ Mark วันตัวนี้เพนพิน คมกริบครับมาดูครับว่าเราทำโปรแกรมแบบนี้ครับ ก็จะใช้ตัวตัวอ่าน ซี เอ็น ซี แบบนี้ นะครับป้อนโปรแกรมแล้วก็ จัดการตัดนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันเลยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับมา ดูนะครับ เดี๋ยวจะออกมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นฟิวเจอร์บอร์ด ระดับความร้อนได้ถึงฟิวเจอร์บอร์ดเลยตัวนี้ผมใช้แค่ ความร้อนแค่หกโวลต์นะครับหกโวลต์แต่ว่าเป็นสามแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้น็อตขัน เอาไว้นะครับ ไม่แน่น ครับ ลองแกะดูนะ ตัวนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับ ก็ไม่ต้องระวังโฟม มันจะค่อนข้างที่จะว่าเหนียวนะฮะ ชิ้นเลยครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นจาก ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ จะให้ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็จะมีประเภทที่เป็นโฟม โฟมที่จะมีคมหน่อย แต่ว่าจะค่อนข้างเปราะนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ ตัวสำคัญของเขาก็คือ เขาเรียกว่าบอร์ดนะครับ นี่เลยบอร์ดขนาดเล็ก ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ลวดความร้อนที่ใช้ในการ ในการตัดนะครับ ตัวนี้แกน x กับแกน y แกน y ผมให้เป็นแนวตั้ง แกน x ก็คือเป็นแนวขวาง แล้วก็ใช้ ลวดความร้อนเป็นแกน z นะครับ ตัวตัวนี้ก็คือ งบประมาณในการทำเนี่ยคือเราลงทุนไม่ถึงพัน ถ้าเกิดใช้พวก เครื่องมือเครื่องไม้ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็พวกอุปกรณ์ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ที่เป็น อันนี้มาจากเครื่องปริ้นเลยนะเนี่ยมองพอมองออกแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มาจากเครื่องปริ้นเหมือนกันนะครับ ก็เอามาประกอบกัน ใช้เวลาทำแป๊บเดียวครับวันเดียวก็เสร็จละ แต่ว่าเรียนรู้โปรแกรมเนี่ยผมเรียนรู้มาประมาณสองสัปดาห์แล้ว ต้องค่อยๆศึกษาดูนะครับ โอเคครับ มาทำด้วยกัน ตัวนี้ถ้าเกิดสนใจบอร์ดสอบถามได้ครับผม โอเค